จิตคนเราไม่ค่อยอยู่กับปัจจุบันปัญหาคือตรงนี้ เราก็เลยบางทีไปสร้างความทุกข์อันเกิดจากการปรุงแต่งไปในอนาคตบ้าง ปรุงแต่งไปในอดีตบ้างแล้วก็มาสร้างความทุกข์ให้กับตัวเอง สิ่งที่เป็นอดีตก็ละไปแล้วนะสิ่งที่เป็นอนาคตก็ยังมาไม่ถึงนะพระศาสดาบอกว่าให้อยู่กับปัจจุบัน ท่านสอนกับคาเมนิบอกคาเมนิ นะ อดีตก็ยกไว้ก่อนอนาคตก็ยังไม่ต้องพูดถึงเรามาพูดกันในปัจจุบันดีกว่าว่าความทุกข์นั้นเกิดจากอะไร พระองค์ถามคาเมนิว่า มีไหมที่คนใน เมืองสาวัตถีเนี่ยที่ แก่เจ็บตายไปเนี่ยนะถูกจำขังในประเทศ ลิบทรัพย์แล้วเธอเนี่ยมีความทุกข์ เขาก็บอกมี แล้วก็บอกมีไหมในเมืองสาวัตถีที่คนบางคนแก่เจ็บตายถูกคุมขังในประเทศอะไรเนี่ยแล้วเธอไม่ทุกข์เขาก็บอกก็มี เหตุใดจึงเป็นเช่นนั้นทำไมคนบางคนเนี่ย ได้รับผลอย่างเดียวกัน คนหนึ่งสร้างความทุกข์ให้เรา อีกคนหนึ่งไม่สร้างความทุกข์ให้เรา เขาก็บอกว่าเป็นเพราะว่า ฉันทราคะของข้าพระองค์มีอยู่ในคนพวกนั้น เป็นเพราะเราพอใจเขา อย่างเช่นเราได้ยินว่า คนนี้แก่เจ็บตาย ถ้าเป็นคนทั่วๆไปก็ไม่ค่อยรู้สึกอะไร แต่ถ้าอ่านดูแล้วอ้าวเป็นนามสกุลเดียวกับเรา อ้าวดูชื่อเป็นพ่อแม่พี่น้องเป็นลูกเรา เราก็จะเกิดความทุกข์ขึ้นมาทันที เพราะว่าเรามีฉันทราคะในเขานะเรามีความพอใจเรามีความผูกพันกับเขา นะ พระศาสดาจึงบอกว่าคาเมนิ ทุกข์ใดๆในโลกเนี่ยทุกข์เหล่านั้นเนี่ยมีเพราะว่าฉันทะเป็นมูล มีเพราะฉันทะเป็นเหตุ เพราะว่าฉันทะความพอใจเนี่ยเป็นมูลเหตุของความทุกข์ทั้งปวงเลย ดังนั้นเมื่อโยมพอใจในสิ่งใดก็ตามพระศาสดาจึงให้ เราเนี่ยรีบวางความพอใจในสิ่งนั้น นะ ถ้าเราไม่วางความพอใจในสิ่งนั้นสิ่งนั้นจะสร้างความทุกข์ให้เรา ถ้าโยมพอใจในแก้วใบนี้นะ ถ้าแก้วใบนี้หล่นแตกโยมก็จะมีความทุกข์ เพราะว่าโยมรักมันโยมพอใจมัน เวลาโยมมีความพอใจในสิ่งใดปุ๊บโยมต้องรีบวางอุเบกขาเลย เฉยๆกับมัน นะ ต้องมองมันว่ามันแตกแล้วมันพังแล้ว <coughs> มันไม่ใช่ของเราแล้ว อืม ถ้าเราไม่มองอย่างนี้เวลามันพังเราพิจารณาไม่ทันนะ มันก็จะเสียใจ นะ มีความทุกข์เกิดขึ้น ถึงความมีสติฟั่นเฟือนทุบอกร่ำไห้นี่คือปุถุชน ก็เลยไปฆ่าตัวตายบ้างอะไรบ้างอย่างเมื่อกี้ คุณหมอสรุปให้ฟังว่า ในอำเภอของเรานี่สถิติการฆ่าตัวตายนี่สูงเมื่อ สูงมากพอสมควรเหมือนกันนะต่อแสนคนนี่นะ คนเราไปฆ่าตัวตายทำอะไรนะไม่มีประโยชน์ เพราะเราไปคิดว่านี่อารมณ์ฉันนี่ความทุกข์ฉันนี่ความสุขฉันจริงๆฉันไม่มีเลย กายก็ไม่ใช่ของเรา พระศาสดาบอกว่า กายนี้มิใช่ของเธอทั้งหลาย และทั้งมิใช่ของบุคคลเหล่าอื่น กรรมเก่าคือกายนี้อันบุคคลทั้งหลายพึงเห็นว่า เป็นสิ่งที่มีปัจจัยปรุงแต่งขึ้น เป็นสิ่งที่มีปัจจัยทำให้เกิดความรู้สึกขึ้น เป็นสิ่งที่มีความรู้สึกต่ออารมณ์ได้ นี่คือวิธีในการมองกายว่ากายไม่ใช่ของใคร นั้นเราฆ่าตัวตายก็เท่ากับทำปาณาติบาตเหมือนกัน คือฆ่าชีวิตชีวิตหนึ่งเหมือนกัน นะ พระเจ้าบัญญัติห้ามภิกษุฆ่าตัวตายบอกอย่าฆ่าตัวตายไม่เกิดประโยชน์ ควรจะบรรลุธรรมก่อนที่จะตายด้วยซ้ำ เพราะคนที่ตายไปแล้วโอกาสจะได้กลับมาเกิดอีกเป็นมนุษย์เนี่ยยากมากน้อยมาก น้อยขนาดไหน พระศาสดาพระองค์เนี่ย <coughs> เอาปลายเล็บ นะ เขี่ยเศษดินขึ้นมานิดหนึ่ง นะแล้วก็ถามสาวกว่า ในมหาปฐพีเนี้ยเนี่ยดินในมหาปฐพี กับดินที่ปลายเล็บเนี่ยอันไหนมากกว่ากัน สาวกก็ตอบว่า ดินที่ปลายเล็บเนี่ยน้อยกว่า ดินในมหาปฐพีเนี่ยมีมาก พระศาสดาเลยบอกว่า มนุษย์ตายแล้วนะกลับมาเกิดเป็นมนุษย์อีกเท่ากับเศษดินที่ปลายเล็บ นั่นแสดงว่าโยมตายแล้วเนี่ยลง อบายซะมากนะ หรือไม่ก็ขึ้นข้างบนบ้าง อนิจจังมาก โอกาสจะได้เป็นมนุษย์อีกเนี่ยน้อยนิดเดียว พระศาสดาเปรียบอุปมาเหมือนการเหวี่ยงไม้ขึ้นในอากาศ โยมเหวี่ยงไม้ขึ้นไปในอากาศบางคราวก็เอาปลายลง นะ บางคราวก็เอาโคนลง บางคราวก็เอาท่ามกลางลง ไม่มีความแน่นอน และโอกาสที่โยมจะเกิดเป็นมนุษย์อีกครั้งก็ยากมากอีกเหมือนกัน พระศาสดาเปรียบเหมือน น้ำท่วมโลกใบนี้ทั้งใบเป็นผืนเดียวกันหมดทั้งโลก บุรุษคนหนึ่งหย่อนแอกไม้ไผ่ซึ่งมีรูเดียวลงในน้ำนั้น ลมก็พัดแอกไม้ไผ่นี้ไปทิศเหนือใต้ออกตก ในน้ำมีเต่าตาบอดร้อยปีโผล่ขึ้นมาหายใจทีหนึ่ง พระศาสดาบอกว่าเป็นการง่ายไหม ที่เต่าตาบอดร้อยปีโผล่มาทีหนึ่งเนี่ยจะเจอแอกไม้ไผ่แล้วยืดคอเข้าไปในรูซึ่งมีรูเดียว สาวกบอกโหยากมาก พระศาสดาบอกว่านี่แหละความยากในการเกิดเป็นมนุษย์ อืม